สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูรีสอร์ทพร้อมสวนผลไม้นครนายกแปลงนี้ค่ะ เป็นรีสอร์ทขนาด 9 ไร่ค่ะ มีสวนผลไม้ที่เป็นผลไม้รวมนะคะ ทุเรียน กระท้อน มะม่วง มะยงชิด ส้มโอขาวน้ำผึ้งค่ะ อยู่ด้านหน้าเกือบ 6 ไร่ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะประมาณ 3 ไร่เนี่ยค่ะ เจ้าของก็จัดออกแบบเป็นบ้านพักแล้วก็จุดบริการรับกางเต็นท์นะคะ แปลงนี้มีบ้านพักสำหรับผู้เข้าพัก 6 หลังค่ะจำนวน 7 ห้องค่ะ มีบ้านพักท่านเจ้าของด้านหน้า 1 หลังนะคะ แล้วก็มีโรงครัวขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังลานจอดรถให้เรียบร้อยค่ะ ท่านที่อยากใช้ชีวิตวัยเกษียณสัมผัสบรรยากาศภูเขาล้อมรอบค่ะ ใกล้กรุงเทพลองมาดูแปลงนี้นะคะ บ้านพักหลังนี้เป็นไม้สักทองแท้ทั้งหลังทาสีขาวด้านนอกค่ะ เดิมเจ้าของอยู่ที่หลังนี้นะคะ จะเห็นภูเขาแล้วก็บรรยากาศภายในรีสอร์ทสวยงามแบบนี้เลย ถ้าเป็นบรรยากาศฝนตกหรือทะเลหมอกฤดูหนาวจะสวยมากผ่านบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ขนาด 1 เตียงค่ะ ห้องอาบน้ำจะเป็นอ่างอาบน้ำที่เปิดหลังคาให้ชมดาวกลางคืนสวยงามมากๆค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 3 งาน 52 ตารางวา อีกแค่ 48 ตารางวาก็คือ 9 ไร่ค่ะ มาเป็นเจ้าของแล้วใช้ชีวิตวัยเกษียณที่แปลงนี้มีรายได้เข้าทุกวันค่ะ ยกแปลงขายเพียง 38 ล้านนะคะ จากกรุงเทพมาที่ดินแปลงนี้เพียง 89 กิโลเมตรนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชล 10 กิโลเมตรค่ะ น้ำตกวังตะไคร้ 9 กิโลเมตรนะคะ ใกล้สุดก็คือน้ำตกสาริกาเพียง 2 กิโลเมตรค่ะ เดินทางไปตลาดนครนายกนะคะ เพียง 13 นาทีค่ะ แมคโครโลตัสนะคะ เพียง 10 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนแหล่งท่องเที่ยว มีวิวเขาล้อมรอบบรรยากาศส่วนตัวมีรายได้ สนใจนัดดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อุตามเบอร์ที่อยู่ที่ขึ้นให้เลยค่ะ